สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Manchester City Fan วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลของสโมสร Manchester City ยอดทีมแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก แมนเชสเตอร์ซิตี้เดินหน้าเจรจาสัญญาใหม่กับอิลคาย กุนโดกันกองกลางทีมชาติเยอรมันหลังจากบาร์เซโลนาจ้องคว้าตัวไปร่วมทีมแบบฟรีๆในช่วงซัมเมอร์นี้ ปัจจุบันสัญญาของกุนโดกันจะหมดลงหลังจากจบฤดูกาลนี้ และมีการรายงานว่าบาร์เซโลนายักษ์ใหญ่ของสเปนเตรียมดึงไปร่วมทีมแบบไร้ค่าตัวในช่วงซัมเมอร์ แต่ล่าสุดเดอะแอตแลนติกสื่อดังรายงานว่าแมนซิตี้กำลังเจรจากับกุนโดกันเพื่อต่อสัญญาออกไปอีกอย่างน้อยหนึ่งฤดูกาลและมีแนวโน้มที่จะตกลงกันได้สาเหตุที่สำคัญกองกลางวัย 32 ปีอาจตัดสินใจปักหลักในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมต่อไปคือการต่อสัญญาของเป๊ป กัวเดียล่าในช่วงซัมเมอร์ก่อนหน้านี้ รวมถึงการที่ซาร่าอาฟาอุยภรรยาของเขามีกำหนดคลอดลูกคนแรกในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า สำหรับกุนโดกันย้ายมาร่วมทีมแมนซิตี้ตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ปี 2016 พร้อมกับเป๊ป กัวเดียล่าที่รับงานในซัมเมอร์เดียวกัน ก่อนช่วยกันคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาแล้ว 4 สมัย คาราบาวคัพ 4 สมัย และ FA คัพ 1 สมัย เพราะฉะนั้นแฟนบอลแมนซิตี้มั่นใจได้เลยนะครับว่าเราจะยังไม่เสียกัปตันแดนกลางจอมเก่าของเราออกไปจากทีมในซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอน มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา อัปเดตโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประจำวันเสาร์ที่ 21 มกราคม คู่แรกของวันนี้ที่น่าสนใจนะครับ เวลาทุ่มครึ่งลิเวอร์พูลพบกับเชลซี ส่วนเวลา 22 นาฬิกาเลสเตอร์ซิตี้พบไบรตัน เซาท์แฮมป์ตันพบแอสตันวิลล่า เวสต์แฮมยูไนเต็ดพบเอเวอร์ตัน บอร์นมัธพบนอตติงแฮมฟอเรสต์และมากันที่คู่ดึกเวลาเที่ยงคืน 30 นาทีคริสตัลพาเลซเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่กำลังมีลุ้นทำคะแนนไล่จี้อันดับ 2 เข้ามานะครับ ตอนนี้นิวคาสเซิลมีอยู่ 38 คะแนน ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจะทำการลงแข่งในวันอาทิตย์คู่แรกนะครับเวลา 21 นาฬิกาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวูฟแฮมป์ตันยูไนเต็ด ซึ่งเกมนี้จะเป็นเกมสำคัญนะครับที่หากแมนเชสเตอร์ซิตี้เก็บ 3 แต้มได้ ก็จะทำให้แมนซิตี้ได้รับ 3 แต้มที่สำคัญ เพราะว่าในสัปดาห์เดียวกันเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับอาร์เซนอลจะมีการเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะฉะนั้นในวันอาทิตย์นี้นะครับแฟนบอลทุกท่านต้องจับตาดูให้ดี เพราะว่า 3 คะแนนของแต่ละทีมในวันนั้นที่ทำการแข่งขันนะครับมีผลต่ออันดับของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกเป็นอย่างมาก ในวันอาทิตย์นี้ผลการแข่งขันแพ้ชนะอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงหัวตารางในพรีเมียร์ลีกก็เป็นได้ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังการอัปเดตข่าวสารจนจบ คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากมีข้อมูลหรือเนื้อหาในส่วนใดเกิดข้อผิดพลาด ทางเรากราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ